ถึงเวลาโชว์ผลงานกันแล้วนะคะ เคสนี้เป็นคุณแม่ลูก2หลังคลอดแล้วไม่ลดสักทีใช่ไหมคะ มาเทสไขมันกัน เราจะยกก้อนนี้ออกที่เราเห็นว่าเป็นป่องๆตรงนี้นะคะ ที่หมอจะยกออกไปเลย แต่ละเคสเดี๋ยวหมอจะต้องประเมินว่าจะต้องออกแบบรูปร่างให้สวยให้เหมาะกับแต่ละบุคคล ถึงเวลาโชว์ผลงานกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวแค่1 ชั่วโมงเองนะคะ จากหน้าท้องไซส์ 2XL ก็สามารถแบนราบได้แบบนี้เลยนะคะ ใครอยากสวยดูดีหุ่นดีแบบปลอดภัย แล้วก็ดูแลโดยหมอนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่คลินิกนะคะ หมอลูกหนูยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ยินดีทำให้คุณลูกค้าทุกท่านสวยไปแบบปลอดภัยค่ะ